มาถึงเมืองแกนแล้วก็ซอกกินข้าวดีกว่า ป่ะ ค่อยๆขับไปเด้อ วันนี้จะมาซอกกินข้าวแถวเมืองแกนพออีกกำ ทางซ้ายมือนี่ก็มีหลายร้านกันเด้อ ตะกี้หันแวบๆ กินนี่ดีกว่า หัวหมูไก่อบโอ่ง นี่ หัวหมูอบโอ่งตานี่ ว่า จอดร้านนี้กันแล้วกัน ลองกินร้านนี้ หัวหมูไก่อบโอ่งเมืองแกน สูตรเด็ดอีหล่อ ป่ะ ลองผ่อป่ะ สวัสดีครับ โอ้ ทีมงานนักเนาะ
ทีมงาน
ละอ่อนนักขนาด
เจ้า นั่งไหนก็ได้เจ้า โต๊ะไหนได้หมดเลย โต๊ะกลางนี่ก็ได้
โต๊ะนี้บ่ โต๊ะกลางนี่ก็ได้ครับ ป่า มีเมนูหยังพ่องนี่
มีเจ้า
ฮะ เมนูมีหยังพ่อง โอ้ ของมักของโปรดมีทั้งหมด อันนี้หยังพ่องเมนู หน้ากากหมู หน้ากากหมู นี่ โอ้ อันนี้คือเมนู เดี๋ยวขออนุญาตนั่งผ่ออีกกำก่อน มันมีแหมตำไทย โอ้โห ของกินแม่ญิงนี่มักขนาดนี้
เจ้า
ตำปูตำไทย ตำแตงหมูยอ ตำปลา ปลาห้า น้ำตกหมู ไก่อบโอ่ง เกิ่งตั๋ว ไก่อบโอ่งตั๋วละ 149 ตำปูม้า ตำกุ้งสด ลาบอีสานก็มี ลอง เอาละครับ จาวหมู่จาวจุม มาถึงตี้ฮ้านเป๋นตี้เรียบร้อย ผ่อเมนูเรียบร้อย สั่งมาต๋ามนี้เลย อันนี้คือ เมนูแรกนี่คือ
ลาบอีสานค่ะ
ลาบอีสาน โอ้ ถ้าจะแซ่บขนาดนี้ มันมี อันนี้อะหยัง ลืมจื้อ มีบักถั่ว บักแตง <laughs> กับ โอ้โห ยอด อันนี้ยอดเด็ด ยอดเด็ดก็คือ
ไก่ย่าง
ไก่อบโอ่ง ต๋ามจื้อร้านเปิ้น อบโอ่ง อันนี้ต้องเมนูขึ้นจื้อของเปิ้น อบโอ่ง และเมนูต่อไปก็คือ
ตำปูปลาร้า
นี่ปูปลาร้า อันนี้ของมักของน้องหมวยนี่ ผ่อเปิ้นนี่นะ โอ้โห
ต้องกินกับขนมเส้นด้วยนะเจ้า
อันนี้ต้องกับขนมเส้นเนาะ
ของคู่กันนะเจ้า
คู่กัน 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 มาเมนูนี้
นี่ย่างเจ้า
อันนี้อะหยังไหน
เมนูปิ้งย่าง
ปิ้งย่าง ครับ นี่ และนี่เราเมนูนี
ตำปูม้ากุ้งสดเจ้า
่ ปูม้ากุ้งสด อื้อหือ ผ่อกุ้งอะ สดๆ เป็นตั๋วเลยอะ น้ำลายไหลยัง น้ำลายไหลยัง เจ้าหมู่เจ้าจุม โดยเฉพาะแม่ญิงนะครับ แฟนคลับตี้เป๋นมิตรรักแฟนคลับตี้เป๋นแม่ญิงเนี่ยนะ หันแล้วต้องน้ำลายไหลละเนี่ย ดู อันนี้ปู ตั๋วใหญ่เห็นไหม
เนื้อหวานๆ
เนื้อหวานๆ อ่ะ ปื๊ดหื้อผ่อหน่อย ปื๊ดหื้อผ่อหน่อย เป๋นจะใดพ่อง นี่มันต้องปื๊ดผ่อ ต้องยั่วกั๋นหน่อย
กุ้งตัวใหญ่ๆๆ
ว้าว กุ้งตั๋วใหญ่
กุ้งตัวใหญ่ๆ ปูม้านะเจ้า
ๆ นี่ มันต้องจะอี้กั๋นเนาะ
เนื้อหวานๆ
ครับ อันนี้กับข้าวนึ่งเนี่ยนะ
เมนูเปิ้นมีนักนะเจ้า
ตี้จริงเมนูมีนักตี้ผมหื้อผ่อ เดี๋ยวผมจะหื้อผ่อว่า
เจ้าหมู่มาจ้วยกิ๋น
เมนู แต่ว่าผมมาสองคน
วันนี้เจ้าหมู่บ่มาจ้วยกิ๋น
ก็เลยว่า โอ้ย ขออนุญาตสั่งเต้าตี้กิ๋นสองคนเนาะ กัดจะอี้ก็จะกัดไม่หันแล้ววันนี้นะ <laughs> แลงนี่จะกิ๋นข้าวได้กั๋นนี่ วันนี้ขอ โอ้โห เมนูขนาดนี้นี่ เจ้าหมู่เจ้าจุมถามว่าร้านนี้อยู่ตะใด จื้ออยู่ตี้บ้านหนองออน แต่มันจะแปลว่าจะใดนี่ผมก็บ่ฮู้เน่อ อยู่เนี่ยเลยกาดหลวงของเมืองแกนมาอยู่ประมาณ 100 เมตร หันป้ายตะกี้ผมขับรถมาเลยนะ เนี่ย ได้เวลาจดแล้วกะนี่
น้ำลายไหลแล้ว
น้ำลายไหลแล้ว ขออนุญาตจดกั๋นนะ เจ้าหมู่เจ้าจุม นี่ วันนี้ขออนุญาตน้องเปิ้นมาถ่ายต๋อนตี้เปิ้นก่ำลังกลนโหน่ๆ นี่มันตึงเด็ดเลยเนาะ อันนี้เผ็ดเนาะ สูตรเด็ดเลย
เผ็ดแซ่บ
อันนี้เปิ้นฮ้องว่าต๋ำหยัง
ต๋ำแตงหมูยอเจ้า
ต๋ำแตงหมูยอ นี่ น้องเปิ้นต๋ำเสร็จแล้วก็เอาใส่นี่เลย จาน เตรียมพร้อมลุยเนาะ มิตรรักแฟนคลับตี้เป๋นแม่ญิงนะ ชอบนี่นะ ต้องมาเน่อ ครับ นี่จะมีตี้ล้างมือนี่ ต้องล้างหื้อหน่อยครับ ต้องล้างหื้อหน่อย เจ้าหมู่เจ้าจุม เมนูแรกนี่ผมขอจดไก่อบโอ่งลำๆ เอา ขอนี่ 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 ขอจิ้มหนังสักหน่อยอะ นี่ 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 น้ำจิ้มนี่เนาะ จิ้ม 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 ขออนุญาตใจ๊มือเนี่ยนี่ นี่นะครับ เจ้าหมู่เจ้าจุม อื้อหือ ปะโต๊ะ ซัมโมสังโฆจมูก มันนุ่ม มันเข้าเนื้อ เปิ้นฮ้องว่าสูตรมันเข้าเนื้อเนาะ โอ้โห เป็นไก่ตี้ลำขนาดอะ มันเข้าเนื้อถึงพริกถึงเนื้อเลยอะ แล้วจิบกับน้ำจิ้มรสเด็ดๆ นี่นะ อ้าว ต้องมีกำตี้สอง นี่ ต้องกำตี้สอง นี่ อันนี้หยังอะ
อันนี้ตำปูม้ากุ้งสดเจ้า
ตำปูม้ากุ้งสด
เจ้า ปกติเมนูนี่เป๋นของมักน้องนิดนะเจ้า วันนี้ขอกิ๋นแตน ปกตินี่จะกิ๋นสุก
แตน แล้วจดเลยครับ
จดติดค่ะ
จดเสร็จแล้วบอกเลย แต่ตอนนี้ผมขออนุญาตจดตอนนี้กัน เล็งแต่เจ๊าแล้วนะ เนี่ย อันนี้คือ หมูเนาะ
เจ้า
นี่
หมูอบโอ่ง
หมูอบโอ่ง ต้องฮู้
ย้อนหลังยายพิมพ์ หนุ่มแล้วก็
กิ๋น ขออนุญาตจดกันก่อนเนอะ เดี๋ยวจะบอก หมูมันนุ่มด้วยนะ แล้วมัน น้ำจิ้มมันเด็ดเฮ้ย
ต้องเป็นเมนู
สูตรเด็ด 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 โอ้โห เด็ด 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 อันนี้ของเมนูนี่ต่อไป ใช้จ้อนอี้ดีกว่า
เอาอย่างนั้น
ขอมือดีกว่าบอก นี่เนาะ เนี่ย ปู โอ้ ขออนุญาตจดกันเนอะ โอ้ เด็ด เจ้าหมู กรอบ นุ่ม เด็ดขนาด ต่อไปเมนูนี้ขอจิม ปูป๋าฮ้า บ้านเฮาว่าปูป๋าฮ้า กำไทยว่าปูปลาร้า อี้เนาะ แต่ผมจะฮ้องว่าปูป๋าฮ้า เอาถั่วเข้าใส่หน่อย กึ๊ดเถิงจมูกจะจุ่มเฮา ตี้มักงี้นะ จะจิมเนอะ เดี๋ยวปูมันไง อื้อหือ จมูกจะจุ่ม มันเด็ดนะ แนะนำต้องมาลองกิ๋น โอ้ รสแซ่บดีเนาะ เนาะ
รสชาติสั่งได้เลยค่ะ
สั่งได้ จะเอาขนาดไหน รสชาติแบบไหนได้หมด เมนูนี้ฮ้องว่าลาบอีสาน นั่น ขออนุญาตจดก่อน ผ่อเนื้อเปิ้น ขึ้นมาเนี่ย ถ้ามีเสียงอะหยังตี้ รสชาติถึงอกถึงใจ๋ สูตรเด็ดเลยครับ จาวหมู่จาวจุม ลาบอีสานนี่คืออีสานของแต๊เนี่ย บ่มีก๋านจ๋างเลย แต่บอกเลยนะ ตั๊ดนี้นะ ลาบอีสานตั๊ดนี้มัน โอ้โห รสชาติเข้มข้น เหมือนปี้น้องอีสานทำมันเลย อันนี้นะ มีผักด้วย นี่ผักบุ้ง เอาไว้กับต๋ำนี่ นี่น้องหมวย เอาละ ต๋อนนี้ขอเวลาจดก่อนแล้วเนอะครับ จาวหมู่จาวจุม หิวแล้วครับ ใค่อยากขนาดเลย เอาละครับ จาวหมู่จาวจุม กิ๋นไปสัก ใจ๊เวลาประมาณสัก 20 นาทีนี่นะ 20 เกือบเกิ่งชั่วโมงนี่ ผลออกมาก็เป๋นจะเยียะเนอะ ลำบ่ลำก็ผ่อคนเดียวนะครับนี่ บางทีมันบ่ต้องอู้หยังนักเนาะ ผ่อเศษเอา เวลาผมไปกิ๋นลาบ ผมก็ตี้ไหนลำก็จะหมดนี่เนาะ แต่วันนี้มากิ๋นหัวหมู ไก่อบโอ่ง แล้วก็อาหารหลากหลายตี้ร้าน เดี๋ยวเนอะ ร้าน เดี๋ยวผมจ๋ำจื้อบ่ได้
หัวหมู
หัวหมู
ไก่อบโอ่ง
ไก่อบโอ่งเมืองแกน จ๋ำได้แล้วครับ <laughs> จาวหมู่จาวจุมจ๋ำจื้อนี้ไว้เนอะ หัวหมูไก่อบโอ่งเมืองแกน รับรองถ้ามาจิมนี่นะ แวะมาแอ่วแถวๆ เมืองแกนนี่
จากเทศบาลมาบ่ไก๋
มาจิมร้าน นี่นะ มาจิมผ่อแล้วมันจะมีอย่างตี้ผมถ่ายหื้อผ่อนี่เนอะ บรรยากาศหมด อันนี้ขนาดสองคนนะ ถ้ามาหลายๆ นี่บ่ปอครับ อันนี้นะ อยู่ตี้ ร้านนี้อยู่ตี้
เลยเทศบาลมาหน่อย
เลย
ซ้ายมือ
เลยเทศบาลมาอยู่ตางซ้ายมือ อันนี้ผมจะหื้อผ่อว่านี่บรรยากาศหน้าร้านจะเป๋นจะอี้ ตางปู๊นจะมีกาดหลวง กาดหลวงของเมืองแกนเนาะ แล้วขี่มานี่ ขี่มาจะหน้าจะมีเฮงลิสซิ่ง แล้วก็นัชชาลิสซิ่งเนี่ย แถวๆ เนี่ย แล้วก็เลยไปก็จะเป๋นขัว ก่อนจะเข้าช่อแลนะครับ เนี่ย บรรยากาศร้าน ป้ายบอกอี้เลย หัวหมูไก่อบโอ่งเมืองแกน สูตรเด็ดน้ำจิ้มอร่อย หมักใหม่สดสะอาดทุกวัน เบอร์โทรศัพท์เรียบร้อยครับ อันนี้คือบรรยากาศตอนนี้ โอ่งของแต๊ครับ บ่ได้โอ่งป๋อง เปิ้นอบนี่แต๊ๆ ล่ะ อบเสร็จแล้วเปิ้นก็เอาขึ้นไปวางหั้น มานะครับ ร้านนี้มีบริการรถตู้นำแอ่วตวยนะครับ จาวหมู่จาวจุม จะไปเป๋นกลุ่มเป๋นครอบครัวเนี่ย ติดต่อกับแม่เลี้ยงส้มนี่ได้เน่อ ปี้ส้ม เบอร์โทรต๋ามนี้เลย